เอาเลยครับผมจังหวะนี้
เบื่อเปล่าการโดนโกงในการซื้อรหัสเกม Rov ปัญหานี้จะหมดไปเพจนี้เลยแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขายรหัสเกม Rov ที่ดีที่สุดมี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบ บาทต้นไปเครดิตดียอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นลิงก์เพจใต้คลิป
เฮ้ยเราเจออันดับสองของเซิร์ฟนะฮะแล้วก็อันดับสามสิบหก โอเค มา เราจะเปิด ยี่สิบเจ็ดวิฮะ สไลด์ครับผม บับบับบับ อันดับสองใครเอ่ยเรียวมานี่อันดับสองเลยนะ ไม่ธรรมดา อันดับสองของโหมดSolo เอาว่าป่วนด้วงว่ะเอาว่า โอ้แล้วก็ตอนนี้เราเพิ่งจะได้เล่นเป็นแบบว่า jungle เลยนะของเกม jungle ของเกมแรก เพิ่งจะได้เล่นด้วยอ่าต้องโชว์โหดหน่อยแล้ว เฮ้ยโอ้โหทำไมมันบวกกันหนักจังอ่ะ บวกกันหนักเกิน แท็กยับแท็กยับแบบไม่เหลือ แท็กยับแบบไม่เหลือฮะไปครับ ฟันเปิดไมค์ด้วยนะ เอาว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะ ชึบชึบชึบ ตีไปตีไปตีไป เรียบร้อยฮะ อ้าวอ้าว เฮ้ยทำไมเราเจ็บวะเออไม่นะ มีใครมา ไงเฮ้ยด้วงมา ด้วงมาแล้ว ด้วงมาแล้วนี่ อ่ะฮะ หูตันหูหู โอ้ คิดผิดจริงๆเลยที่เอาอีกนิด เฮ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้คิดผิดจริงๆฮะที่เอาอีกนิดฮะ แม่งตันเราไม่มีอันติด้วยไงต้องรีว่ะ จังหวะนี้เราต้องรีว่ะจังหวะนี้ไม่น่าไหวนะ โอ้ไม่ตายด้วย ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยครับเพิ่มไปเลยครับเพิ่ม ตั้งใจเล่นก่อนฮะ ตอนนี้เราได้เล่นเป็นนาคลอสด้วยเราต้องตั้งใจเล่นน่ะแล้ว เฮ้ย โอ้โห มันบวกกันหนักจังวะ เข้าลึกกันน่ะ ด้วงอ่ะ โอเคฮะ โห เดินกันเป็นทีม อ๋อเขาเสียแช่ไปแล้วนะสำหรับ อ่า อ่า ด้วงนะฮะ เสียแช่ไปแล้วครับ เราแอบก่อน รอเข้าไฮยาเตะ โอ้ อะไรวะน่ะ เฮ้ย โดดแล้ว โดดแล้ว โอ้ย ไม่ได้ หาเหลี่ยมเข้าอยู่ฮะเอ้ย โอ้โห เรียบร้อย โอเค ทำไมเราไม่ได้คิวเลยวะ โอ้โห กลับบ้านครับ กลับบ้านรัวๆ ไม่ได้คิวกันเลย เอาจริงไม่ต้องกลับก็ได้นะ ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับฮะ ไม่ต้องกลับ เอาร่าง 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 โอเคครับ ลุยลุยตีร่างตีร่าง ปุ๊บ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  ทำเกมก่อนฮะ ไป เย้ ดีนะ ตัดสินใจดี มาบูเลยไม่ได้เลย ไปแล้วครับ ไปเอาบูก่อน <laughs> แล้วก็เล่นร่างต่อฮะ อัลติเมทเลยเหรอ โหแปดศูนย์ว่ะ อะไรมันจะขนาดนั้นนะครับผม โอเค ผมเพิ่งรู้ว่าโหมด Challenger เนี่ยมันขึ้นอันดับแบบนั้นด้วยนะ <laughs> เพิ่งรู้จริง โอ้ยสุดยอดจริง ปั๊บตีไปปึ๊บ อ่า สลับเอ่อ Silver Work ครึ่งหลอดฮะ เราก็ครึ่งหลอด ไรวะ <laughs> เราครึ่งแล้วใครมาตีเราจะดูดเลือด หาจังหวะซ้อนนะ หาจังหวะฮะหาจังหวะ ไม่ตีไม่ตีไม่ตีมันกวนตีแล้วมันกวนตีแล้ว เอาเลยครับผมจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ บอกเลย อย่ามาห้าวเยอะ พี่ไม่ชอบนะน้องน้อง ฮึบงัด เรียบร้อยตายฮะ อย่าพยายามกันบ้านอย่าพยายามฝืนนะครับผม อย่าพยายามฝืน โอ้ skin นี้ไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ <laughs> จริงๆนะ skin นี้ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับว่าเราฆ่าสองตัวเองทำไมเกมมันตึงเนาะ โอ้โห เรียบร้อยหนึ่งตัวฮะ กดเกิดเลยทันทีนะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม คิดว่าด้วงจะดักทางนาคอสได้เหรอ
ฮ่าฮ่า
เองมันรู้จักพี่น้อยไปน้องรัก มีอ่านต้องมาละ สี่พันห้าฮะเรา ปรับปรับ กว่าจะได้เล่นป่ารู้ไหมว่ามันแรนดอมแต่ดาร์คสเลเยอร์ให้ผม เล่นแล้วฮะ เฮ้ยเล่นแล้วเล่นแล้ว ฮาเตะฮาเตะฮาเตะ โอ้ทำไมโดนดักอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยโอเค ไม่อยู่ โอเค คุยกับคลิปไปแล้วกันเรา คุยกับคลิปไปแล้วกันหู ไปแล้ว พยายามจะตีกลางอยู่แต่มันไม่ได้เพื่อน อย่าอันติอย่า เยี่ยม ด้านขวาต่อฮะ เอ้ไฮยาเตะนี่มันห้าวนะเอาจริงเดี๋ยวเอามันเลยเดี๋ยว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  อย่ามาห้าวกับพี่ คนดู Facebook เยอะไหมไม่เยอะครับผมเพราะว่าเพิ่งไลฟ์ เยอะมาบอกกูยังไม่ได้กดแช่เลยกูจะกดล้างให้ไม่ได้นะ <laughs> เอาเลยครับเอาเลยครับจังหวะนี้ ไม่รอครับไม่รีรอ มันมาแล้วครับด้วงแต่พอเรนเราดักทางแล้วปะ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  เรียบร้อยครับหายแล้วครับโอ้โหแบบหายอย่างรวดเร็วครับผม ดูเพื่อนก่อนว่าเพื่อนจะเล่นไหนเราจะปล่อย จะปล่อยบนนะ อืมยังไม่เคลียร์คลิปครับ ไม่อยู่ครับ เราจะไม่เคลียร์คลิปตรงนั้นนะให้มังกรมันอยู่นานๆให้เพื่อนเรามารวมก่อน โอเค ตามสูตรครับตามเชิงครับ หูเจ็บนะ ไปแล้วว้าว เร็วแบบดังสายน้ำอยู่เนาะ อืมโหมันเคลียร์คลิปอย่างไวเลยว่ะ อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ ชึบชึบชึบ อ่าโอ้โหเจ็บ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 อยู่นะ เจ็บอยู่นะคะไอเอาต่อได้ปะเอาต่อได้ปะ เฮ้ยโอ้โหโดนตันแล้วได้ไปปาดหนึ่งอยู่ เอาเรื่องอยู่ โอ้มันเหยียบเหยียบแล้วอะไรมาน่ะอะไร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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ มุลามา เฮ้ยโดนเอ็นดอไล่ไล่เคียนไล่เคียนไล่เคียน เอ็นดอไล่เคียนโอ้ยอย่าตายนะ อุ้ยกลับทัน โดนเผาตายเปล่า โอ้โหจบกัน <laughs> สัตว์ดักจบกันเลย ขี้หมดนะขี้หมดอ่า ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีใครกันแล้วตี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 เรียบร้อย โอ้โหปาดหายสอง สยองขวัญเลย ยังโหด <laughs> เรียบร้อยโอ้โหเมื่อกี้ป่าเมื่อกี้แบบโบรโบรเลยนะฮะ เรามาดูกันว่าอันดับสองมันคือใครกันแน่โอ้โหบวกยี่สิบแต้มเอาว่ะบวกค่าพลังค่าพลังเรา เจ็ดพันสองเหรอ เฮ้ยเร็วมาว่ะเอ้ย อันดับสองของเซิร์ฟนะฮะคนนี้